บีทำอะไรอ่ะ
คุยเล่นเกมอยู่ไม่เอา
กินกาแฟไหม เขานวดให้ปะ
โอ้ยเจ็บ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 บีเดี๋ยวเขาไปให้หมอนวดเองบีนวดผิดเส้นเดี๋ยวเขาก็เจ็บอีกอ่ะ
ทำอะไรเขาดูด้วยดี นะ
โอ้ยบีไม่เอาแล้วอย่าเพิ่งยุ่งกับเขาได้ไหม
มึงอยู่ไหนมาหากูที่บ้านหน่อยอะกูไม่อยากอยู่แล้วอะ ทำไมอะกูไม่ฟังตรงไหนบอกกูสิเดี๋ยวนี้ไอ้ไว้มันไม่สนใจกูเลยกูสะกิดยิกแกหนีหนีหนีกูตลอดอะกูรู้สึกเป็นคนตัวเล็กอะ
มึงก็ต้องใจเย็นๆคู่มึงอะตัวติดกันตลอดเวลา
ไม่ใช่เปล่าเรื่องเนี้ยปกติอยู่ด้วยกันตลอดอะ
มึงดูคู่กูนี่สิอยู่ตัวติดกันตลอดเวลาแม่งมันก็ต้องมีเบื่อกันบ้างปะมึงธรรมดา
เชี่ยเชี่ยฟันหรือภาพซีเปียทำไมมันดูเพลียๆหมองๆงี้วะ
เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะมึงอะดื่มกาแฟเยอะไปหรือเปล่า
เออว่ะกูติดกาแฟ ภาพกาแฟ ว่าใช่มึงกูว่าใช่อย่างนี้เลยอันนี้เลยไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ละไม่ได้กูต้องบ้วนปาก
หืม ไม่แหกปากเลย โอ้ออร่าบีทีดีไว้ ฟันขาวขึ้นจริงว่ะ เอ๊ะ หรือว่าเราตัวเหม็นวะ ไม่น่าใช่ วันนี้เราต้องได้แน่ๆ
อืม
บี
ไม่เอาแล้วบีเขาง่วงแล้ว
พวกมึงมาก็ดีแล้วมึงดูดิมันอยู่ข้างบนมันไม่สนใจเลยเห็นไหมแต่ก่อนอะเพื่อนกูมาน่ะรีบลงมาต้อนรับเห็นปะเดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปีกูเด้งหนีกูไม่เข้าใจอะทำไมอะ
มึงใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออใจเย็นก่อนสรีระก็เกี่ยวนะมึงอ้วนขึ้นปะปากเนี่ยเหม็นไหม
ปากเหม็นยิ่งไม่ใช่เลยนี่มึงดูนะกูบ้วนปากเช้าเย็นนะจนฟันกูขาวหมดแล้ว ขาวจริง ก็บอกแล้วเรื่องสีฟันกับเรื่องกลิ่นปากไม่ใช่ปัญหากูหรอกเห็นไหมฟันกูก็ขาวอย่างเงี้ยแต้วมึงชอบกินกาแฟแหละฟันเหลืองอย่างเงี้ยต้องไปหามาใช้เลยนี่แบบนี้ Oral-B 3D White 3D White ดีมากดีมากแม่ไปหาซื้อมาใช้กันด้วยพวกมึงอ่ะ
หุยน่าใช้จังเลยอ่ะซื้อที่ไหนอะมึง
โอ้ยบิ๊กซีก็มี
ออนไลน์มีไหม
Shopee โอ้ยตอนนี้เขามีโปรลดด้วย 99 บาทเอง
งั้นเอาไปเลยกูตำเลยจ้ะ
เร็วมากแม่เห็นปะกูอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบบ้วนน้ำยาบ้วนปากที่มันแสบปากใช่ปะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแต่อันเนี้ยดีมากแล้วไม่มีแอลกอฮอล์บ้วนปากไปนะปาก smooth smooth มาก
แล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องกลิ่นปากแล้วมันจะเรื่องอะไรล่ะ
นั่นนี่มันเรื่องอะไร
สั่งก่อน
มาเดี๋ยวจัดการให้
ใจเย็นมึงใจเย็น
พี่ไว้ไปดูมันหน่อยดี
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอยู่ด้วยกันแทบ24 ชั่วโมงอยู่แล้วปกติก็แทบจะสิงร่างกันอยู่แล้วพี่ขอสเปซส่วนตัวบ้างและเนี่ยเบื่อมากเลยอะไรก็โทษแต่กูโทษแต่กูมันเนี่ยเคยดูตัวเองบ้างไหมตอนจีบกันใหม่ๆนะดูแลตัวเองดีชิบหายนึกว่าย้อมแมวมาหลอกกูและตอนนี้ดูดิยังกับพยูนยังกับพยูนขึ้นอืดถ้าผู้ชายนะเซงเป็ดก็ช่วยสังเกตสักนิดว่าเป็นเพราะมันหรือเป็นเพราะผู้ชายอย่างพวกกู
ว้าวโอ้โหสาดเต็มแม็กว่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเรื่องกูไม่ผิดยังไงกูก็ไม่ผิดกูไม่เอาแล้วอีแฟนเฮงซวยอย่างเงี้ยใครจะเอาเขาไปเลยนะกูบอกเลยครั้งเนี้ยกูไม่ให้อภัย <laughs> บอกเลย
โอ้บี เขาขอโทษนะ
หมีไม่ผิดหรอกเขาอะผิดเองกูบอกเลยครั้งเนี้ยกูไม่ให้อภัยเขาอะกูไม่ผิดยังไงกูก็ไม่ผิดไม่ได้ดูแลตัวเองแต่ว่าเขาก็ดูแลแล้วนะเนี่ย
ฟันขาวจั๊วเลย ฟันขาวจั๊วเลยน่ารักที่สุดเลย
ตัวเองไม่ได้ผิดอะเขาอะผิด
โอเคค่ะดีกันนะ
ดีก็ได้
Burning the bridge that keeps us.